สวยทั้งกายและใจนางงามซุปตาระดับภาคความเป๊ะและลงพื้นที่เก็บลอยกระทงซะแล้วขยะลอยกระทงหลายคนก็เสียชื่นชมเลยค่ะ เธอทำทุกปีเลย เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน เป็นวันลอยกระทงโดยนางงามวันนี้แอนนานั้นก็ได้เลือกงานแบบปี 2022 ที่เธอนั้นก็แต่งตัวสวยแบบจัดเต็ม และไปร่วมงานและลอยกระทง แต่ก็หลังจากที่จบงานแล้วเธอก็ได้เปลี่ยนชุดเดรสกับภาพที่เป็นนางงามดัง แต่สวมชุดเพียงแค่เสื้อและกล้ามสีดำและกางเกงขายาวดูและดูตัวสูง แต่พร้อมกับลงพื้นที่เก็บขยะลอยกระทงที่พื้นที่ที่กรุงเทพมหานครสำนักงานที่มณฑลในวันนี้ เพื่อเป็นการลดโลกร้อนไปลอยเศษขยะโทกระทงให้ข้ามคืนนั่นเอง งานนี้ก็หลังจากมีภาพนี้เผยแพร่ออกไป แอนนานั้นก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับอย่างมากมาย นี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เธอทำแบบนี้ แต่ปีนี้ปีที่แล้ว แต่แอนนาก็ได้ทำเช่นกัน และสมกับฉายานางงามกองขยะจริงๆ